และ Garage Story เรื่องราวของโรงรถที่มีชีวิตในสัปดาห์นี้ จะพาไปพบกับการรวมตัวของกลุ่มผู้รักและหลงใหลในเรื่องเดียวกัน นั่นคือรถคลาสสิก โดยกลุ่ม Classic Revival และสนามช้าง International Circuit ได้จัดกิจกรรมให้รถคลาสสิกกว่า สองร้อยแปดสิบ คัน ได้มาขับกันในสนามระดับ International ในครั้งนี้ ไปพบกับเรื่องราวของ หก ท่านในรถ หก ยุค หก Story ในงาน Chang Classic Festival สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้กันครับ
งาน Track Day ครั้งนี้ก็คือเป็นการรวมตัวที่คิดว่าเอารถ classic อ่ะเยอะที่สุดเลยนะ เท่าที่เคยทำมามารวมตัวกันอยู่ แล้วก็โดยปกติแล้วรถ classic เนี่ยก็จะเอาไว้จอดโชว์พูดคุยกัน แต่คราวนี้ได้เขาอ่ะมาออกกำลังกายมาวิ่งได้จริง มาวิ่งใน track อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะโชว์สมรรถนะที่เขามีอยู่ในยุคนั้น ก็เตรียมความพร้อมอยู่แล้วในเรื่องของการเครื่องยนต์ช่วงล่างเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องเตรียมตัวให้ดีโดยที่จะมีช่างประจำตัวคอยดูแลอยู่แล้วครับ มันก็คือดีตามตามยุคสมัยของเขา เราก็คือให้เขาได้มีได้ใช้สมรรถนะที่เต็มความสามารถที่เขาอยู่ในยุคสมัยของ seventy นะครับ เบรกก็ยังเป็น drum brake อยู่เลยนะครับ พอเบรกมากๆเนี่ยในสนาม track อย่างเงี้ยซึ่งเป็นสนามที่ high speed มันก็เริ่มร้อนเริ่มมีการเต้น เริ่มมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เราก็ต้องเบาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ว่าสมรรถนะเขามีแค่นี้อย่าไปฝืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นการแข่งขันที่ผมผมชอบแล้วก็มีความสุขเพราะว่าได้เห็นกลุ่มคนที่รักรถคล้ายๆกันได้เห็นรถบางรุ่นที่เราไม่ค่อยได้เห็น แล้วก็ได้เอารถที่เรารักมายืดเส้นยืดสายด้วย ทุกครั้งที่เอารถเก่ามาแข่งนะครับภูมิใจแล้วก็ดีใจแล้วก็ปลื้มใจอ่ะเหมือนเป็นคู่ซีคู่มิตรสหายว่าเฮ้ย เราต้องเอาให้ครบรอบนะเราต้องเอาให้ความปลอดภัยส่วนรางวัลไว้ลุ้นกันอีกที
Track Day ครั้งนี้ผมว่าจัดได้ได้ดีสนุกนะครับ แล้วก็ผมก็คงต้อง ต้องขอชม คนจัดที่จัดงานได้แล้วรถมาร่วมเยอะมาก ปกติเราไม่น่าจะมีโอกาสได้เข้ามาขับหรอกฮะเพราะว่า มันเป็น track inter จริง ๆ แล้วมันมีกฎเกณฑ์ในการที่จะควบคุมสนามหรือว่าการใช้สนามอ่ะแต่เราก็ถือว่าโชคดีที่เราได้เข้ามาขับ แล้วผมไม่คิดว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้มีโอกาสมาขับอีก รถก็ต้องเตรียมทุกอย่างยางเบรกคลัตช์อะไรต่างๆ ให้พร้อมตามมาตรฐานของรถ เพราะรถเองเนี่ยจริงๆมันก็เป็นรถสนามอะโลตัสเนี่ยก็เป็นรถสนามเฟอร์รารี่ก็โอเค ผมไม่ได้ไป modify พิเศษหรืออะไรครับ
ก็คันนี้เผอิญเราเซ็ตรถไว้นานแล้ว งานนี้เราก็ไม่ได้เตรียมอะไรมากหรอกครับ ก็แค่ ดูแลเรื่องน้ำมันเครื่องเช็คเบรกแต่แม้กระทั่งงานนี้เราก็มีปัญหานิดหน่อย เพราะเครื่องยนต์รอบสูงๆยังมีปัญหา แต่ก็ไม่ได้เน้นอะไรว่าถือโอกาสว่ามาจอย พวกหมู่น้องๆที่น่ารักทั้งหลายสนุกสนาน
งานนี้เนี่ยบรรยากาศก็ยิ่งใหญ่นะ international เลย การที่เราเอารถคลาสสิกเนี่ยมาแข่งกันเนี่ย มันไม่ได้จริงจังโหดร้ายเหมือนกับนักแข่งจริงๆเออวันนี้ผมเอา Porsche เก้าสามศูนย์ มา เคยลอง track อื่นๆมาแล้ว แต่ว่าสนามช้างเนี่ยผมยังไม่เคยลองมาขับดู ก็มีโอกาสได้มา ผมว่าเหมาะสำหรับมันมากกว่าสนามอื่นๆนะ เพราะว่าทางตรงยาวได้ใช้ ทุกอย่างสมรรถนะทุกอย่างเนี่ยเต็มที่ เพราะฉะนั้นก็ดีมากครับที่ได้มาลงที่นี่
โหถ้าใครรักรถแล้วแบบไม่ได้มานี่ผมว่าพลาดจริงๆนะ เพราะว่าโอเคเขาอาจจะแบบตั้งชื่อว่าเป็น classic car แต่ว่าก็มีทั้งรถใหม่รถเก่า ยิ่งวันเนี่ยเรายิ่งหารถเก่าได้น้อยลงเรื่อยๆครับเพราะว่าหลายๆคันอาจจะพังซ่อมไม่ได้ หรือว่าแบบบางคนก็อาจจะซื้อไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เก็บไปจอดไว้ที่บ้านอย่างเงี้ยครับรถบางรุ่นอย่างเช่นแบบเออเฟอร์รารี่คันนี้นะครับหรือว่าโลตัสคันนี้ที่แบบออกมาวิ่งแบบใช้รถถึงความสามารถ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมันนะครับงานนี้ครับเราจะได้เห็นไอ้พวกรถเหล่านี้ออกมาขับที่ความเร็วที่แบบเขาถูกออกแบบมา มันก็ได้เอารถมาทำอย่างนั้นจริงๆครับ
รู้สึกปลื้มใจแล้วก็มีคนกลุ่มใหม่ๆที่สนใจโฟล์กันเพิ่มขึ้นเป็นรถที่ ผมว่าจะเป็นกลุ่มคนเล่นรถระดับสูงแค่ไหนก็ต้องมีโฟล์จอดติดบ้านนะดีใจที่ได้เจอเพื่อนใหม่ๆเรื่อยๆ
งานนี้ก็ได้เจอทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่อย่างเงี้ยครับได้เจอได้คุยกับคนที่แบบเขารู้เรื่องรถที่มี passion เกี่ยวกับรถเหมือนกับเราอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบเรารู้สึกสนุกสนานครับเวลาผ่านไปเร็วมากเลยครับ
พวกคนที่เล่นรถเนี่ยมานั่งคุยกันก็เป็นชั่วโมงอ่ะนะฮะก็จะคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ซึ่งผมว่าไอ้นี่มันเป็น เสน่ห์ของของชมรมรถ ซึ่งเราก็แลกเปลี่ยนไอเดียกันวิจารณ์กันคุยถึงเรื่องรถก็เหมือนกับเป็นเพื่อนฝูงรุ่นน้องอะไรที่เคยเจอกันมาตลอดหลายปีเนี่ยแล้วก็มาได้ลงไปขับกันในแทร็กผมว่าเป็นอารมณ์ซึ่งซึ่งหายากโอกาสที่หายาก
ก็จะเห็นเอ่ออู่นั้น ช่วยอู่นี้เติมลมยางเติมอะไรคือเรารู้ว่าเราเป็นคลาสสิกกันหมดอะเราไม่คงไม่บ้าระห่ำขนาดแบบ เอากันแบบเอาเป็นเอาตายเพราะฉะนั้นเนี่ยการช่วยเหลือกันเนี่ยมันเกิดขึ้น ในระหว่างนักแข่งด้วยกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าเออแข่งแบบเนี้ยมันรู้สึกสัมพันธไมตรีดีกว่า ดีกว่าแข่งกันแบบโหจริงจังโหดแบบนั้น ซึ่งก็ รู้สึกดีครับ ความคลาสสิกอยู่ที่เจ้าของรถเลย ไม่ได้เกี่ยวกับรถสักเท่าไหร่เลยถ้า รถคันนั้นมีความหลังมีอะไรก็ตามที่คุณคิดว่าฝังใจจะเป็นความคลาสสิกของรถคันนั้น ซึ่งคุณเท่านั้นที่สัมผัสได้คนอื่นอาจจะคิดไม่เหมือนกัน
ความเป็นคลาสสิกเนี่ยมันก็แปลว่ารถหายากขึ้นหรือว่าคุ้มค่าหรือว่ามีคุณค่าที่ควรจะ เก็บรักษาเอาไว้ทีนี้มันก็จะมีเกณฑ์อยู่ว่าถ้าเป็นคลาสสิกเนี่ยคุณค่าของรถนะผมไม่ได้พูดถึงมูลค่านะผมพูดถึงคุณค่าของรถ
นิยามผมอะของเล่นลายเสื้อยืดหรือสิ่งต่างๆที่เป็น souvenir ไอสิ่งใดก็ตามที่ว่าเขาเอามาทำเป็นลายอะไรต่างๆหรือเป็นของเล่นเหล่านี้จากรถหน้าวีจากรถเต่าเป็นของเล่นก็เป็นรถเต่าอะไรเงี้ยไอสิ่งนั้นอ่ะมันจะมักจะเป็นคลาสสิกเสมอคือความสวยงามของงานศิลปะแล้วก็ความสวยงามของวิศวกรรมยานยนต์แล้วก็รูปลักษณ์ที่มันไม่เหมือนใครแล้วก็มันยังคงสวยงามตราบจนทุกวันนี้สิ่งนั้นอ่ะที่มันสร้างขึ้นมาบนโลกนี้มันยังคงอยู่ปัจจุบันใช่ไหมแล้วยังมีเรียกว่าคนรุ่นใหม่ๆเห็นยังร้องว้าว
ความคลาสสิกของรถหกสิบครับก็คือความประณีตความประดิษฐ์ประดอยเนี่ยน้องจะสังเกตได้เลยรถพวกยุค หกสิบ เนี่ยโดยเฉพาะรถอังกฤษเนี่ยนะฮะแฟชั่นส่วนตัวของผมเนี่ยก็คือ รถอังกฤษเป็นหลักเลย ที่ชอบเออก็คือความประดิษฐ์ประดอยของชิ้นส่วนแต่ละทางที่ออกแบบมานะฮะแม้กระทั่งน้องลองดูเลยนะลายเส้นกระจกหูช้างกันชนหรืออะไรก็ตามเราจะมีความรู้สึกว่าเขาตั้งใจประดิษฐ์ตั้งใจทำมากเลยนะไม่เหมือนรถสมัย modern สมัยใหม่นี้หรอกนะฮะที่ว่าจะเน้นที่ว่าประกอบง่ายอะไรง่ายใช้งานง่ายมากกว่า
รถ แปดสิบ ปี แปดสิบ ช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงซึ่งเทคโนโลยีก็พัฒนามาถึงระดับหนึ่งอาจจะเป็นรุ่นแรกๆที่มีหัวฉีด ไฟฟ้าแล้วก็เครื่องก็ได้รับการพัฒนามาได้ในระดับหนึ่ง อย่างของ Ferrari คันนี้ก็เป็นเครื่องซึ่งอยู่ในรถแข่ง เอฟ วัน ในสมัยในยุคนั้นเอาเครื่องตัวนี้มาทำเป็นรถ จำหน่าย ให้คนทั่วไปสามารถจะสัมผัสได้ครับรถยุคนั้นเนี่ยการออกแบบเนี่ยเขาออกแบบมืออ่ะเขาวาดเอาอย่างอย่างคัน Ferrari เนี่ย Pininfarina เขาก็เขียนมือ แล้วก็ออกมาเป็นรถยุคนั้นก็เป็นการต้องใช้ artistic skill ของของนักออกแบบจริงๆแล้วก็สวย รถยุคนั้นจะสวยแบบผมมองว่าบางบางรุ่นเนี่ยมันเป็นงานแบบจะเป็นเป็นงาน art ไปด้วยซ้ำไป เพราะทั้ง shape ทั้งทรงทั้งเส้นสายอะไรเนี่ยมันมองเป็น art ก็ได้เทคโนโลยีก็ก็ก็ใช้ได้แล้วคือขับสนุกและมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีแล้วเทคโนโลยีของช่วงล่างหรือว่าการขับเนี่ยดีกว่า generation ก่อน รถใหม่ๆเนี่ยเทคโนโลยีมันก้าวหน้าไปจนกระทั่งมันกลายเป็นคอมพิวเตอร์หรือเป็นอะไร machine ซึ่งรถพวกนี้เวลาขับเขาสื่อสารกับเราผมไม่ได้หมายถึงเฉพาะ Ferrari นะผมหมาย บี เอ็ม รุ่นนั้นยุคนั้นหรือว่ายี่ห้อต่างๆ
โดยเฉพาะยิ่งถ้าเราแบบมาดูพวกรถ exotic อย่างเงี้ยนะครับแบบพวกยี่ห้อ Ferrari Porsche Lamborghini Lotus อะไรพวกนี้ครับคือพวกนี้เรารู้สึกได้เลยว่าไอ้ passion ของบริษัทรถหรือเจ้าของรถคนที่ออกแบบรถอย่างเงี้ยมันทะลุออกมาทุกทุกอณูของรถอะครับคือทุกอย่างมันออกแบบเพื่อให้รถของเราเนี่ยมันไปได้เร็วและให้ความเสริมความมั่นใจกับตัวคนขับอะครับอย่างรถบางคันนะครับมันจะแบบให้คนขับเนี่ยนั่งแบบเอียงๆนิดนึงอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งบางทีเราเรามองข้างนอกอะเราจะมองไม่เห็นใช่ไหมแต่พอเราไปนั่งเราไปจับพวงมาลัยเราเท้าเราเหยียบคลัตช์อย่างเงี้ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยแบบมันมันเอียงเข้าไปนิดนึงว่ะซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันออกแบบให้เวลาเราต้องขับเร็วๆอ่ะเราจะได้มีความมั่นใจมากขึ้นครับ
คือรถปี เจ็ดสิบ เนี่ยก็จะเป็นรถที่พัฒนาช่วงล่างขึ้นมานะฮะจะเป็นช่วงล่างที่เป็นบอลจอยขึ้น เครื่องยนต์รถพวกปี เจ็ดสิบ ก็จะมี หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ก็ดูแลปกติก็คือเราไม่มีหม้อน้ำเราต้องดูแล ระบายความร้อนด้วยด้วยน้ำมันเครื่อง แล้วก็สายพานที่ คอยหมุนพัดลม แล้วก็ดูแลปกติครับถ้าใช้น้ำมันเครื่องถูกหน่อยก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนบ่อยหน่อย ถ้าแพงก็ยืดขึ้นมาหน่อย ดูแลเหมือนเพื่อนอ่ะ
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เนี่ยเป็นรถที่เริ่มจะอยู่ในยุคที่หลาย ๆ ยี่ห้อเนี่ยพัฒนาให้มาเป็นรถ performance มากขึ้น มันก็เลยมีทั้งเครื่องใหญ่ขึ้น มีเทอร์โบ มีอะไรทั้งหลายที่เพิ่มเติมมากขึ้น มันมาถึงช่วงหนึ่งที่ราคาน้ำมัน มันแบบสูงขึ้นอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็จะมีรุ่นประหยัดด้วย รุ่นที่ลดน้ำหนักด้วย รุ่นที่เล็กลงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยยุค เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ จะแบบหลากหลายหน่อย
คือตอนเด็กๆอ่ะเราเห็นรถพวกนี้แล้วแบบโคตรเท่เลยอ่ะโคตรอยากได้แบบเหมือนโตมาแล้วแบบอยากจะได้ขับแล้วก็ตอนนี้มันก็แบบเหมือนกับว่ามีโอกาสที่เราได้ขับอะครับเออแล้วมันก็เหมือนเป็นแบบ dream come true เป็นความฝันที่เป็นจริงครับ
อีกอย่างหนึ่งที่ชอบรถสมัย หกสิบ เจ็ดสิบ อะไรพวกนี้เพราะว่าถ้าเราสามารถจะมีความตั้งใจอยากจะดูแลมันเนี่ย มันอยู่ตลอดกาลละ นะเราไปก่อนรถ
รถยุค เก้าสิบ เนี่ยมันเป็นยุคที่เหมือนกับว่าเขากำลังจะย้ายจากดีไซน์โลกเก่าอะครับมาสู่ดีไซน์โลกใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นกลิ่นอายตั้งแต่แบบยุค แปดสิบ ลงมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราจะเห็นการวิวัฒนาการระหว่างดีไซน์จนถึงวันนี้มันก็ยังรู้สึกว่ามันยังดูแบบมีความเป็นอนาคตอยู่อะครับรถบางคันอย่างเงี้ยมันก็ยังมีไฟที่เป็น pop-up อยู่นะครับรถมันอาจจะเป็นรูปทรงแบบคล้ายๆยานอวกาศอะไรเงี้ยที่เราเห็นตอนเด็กๆมันให้ความรู้สึกแบบความทรงจำดีๆตอนที่เราเป็นเด็กๆไว้ได้ครับ
เสน่ห์ก็คือ detail ที่การออกแบบออกมาเนี่ยเขาจะประดิษฐ์ประดอยมากนะประมาณรถปี หกสิบ อะไรพวกนี้น้องจะสังเกตได้เลยจะมีพวกโชว์ชุดโครเมียมนะลายเส้นของรถพูดถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์แล้วก็การขับขี่เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ในสมัยนั้นรถปี หกสิบ เนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูแลดีๆมาปรับแต่งนิดหน่อยมันก็วิ่งได้ใกล้เคียงกับรถ modern car สมัยนี้ล่ะ
จริงๆรถมีเสน่ห์ทุกปีนะแต่ว่า เจ็ดสิบ อย่างที่บอกก็คือยังจับต้องง่ายอะไรยังหาง่ายแล้วก็ของใช้เนี่ยมันก็ยังพอหาในเมืองไทยได้ไม่ถึงก็ต้องหาเมืองนอกอะไรเงี้ยฮะความคลาสสิกของรถโฟล์กก็คงไม่พ้นความโค้งมนของเขานะฮะ แล้วก็สิ่งที่เห็นได้ชัดคือเวลาเราขับไปไหนเนี่ยก็จะมีคนสะกิดกันเด็กๆก็ตามนิสัยชอบหยิกกันว่าให้ฉันเห็นก่อนนะอะไรเงี้ย ได้เพื่อนครับ สำคัญมาก
เฟอร์รารี่คันนี้พวงมาลัยก็ไม่มี power ไม่มี เอ บี เอส ก็ไม่มีอะไร เวลาขับเขาก็จะสื่อสารกับ กับคนขับว่า สภาพถนนเป็นยังไง อาการรถเป็นยังไง เรารู้สึกได้มากกว่ารถรุ่นใหม่ อย่างอัลฟาเนี่ยก็เหมือนกันอัลฟาโรมิโอนี่เป็นรถที่สื่อสารกับคนขับได้ดีดีมากๆ เขาออกแบบมาแบบนั้น รถรุ่นใหม่ๆมัน ไม่สื่อสารละขับไปก็นิ่มๆ ไม่รู้สึกอะไร รถคลาสสิกเนี่ยถ้าน้องเข้าไปนั่งนั่งในรถแม้กระทั่งเบาะ เบาะหนังหนังแท้คอนเนลลี่หรืออะไรพวกนี้มันจะมีสัมผัสมันจะมีกลิ่น มันจะมีอะไรซึ่งมันเป็นกลิ่นอายของของของรถ นั่นคือ รถคลาสสิกในความเห็นของผมนะฮะ
จริงๆแล้วก็ชอบหมดนะครับ ผมก็มีตั้งแต่เก่าๆมา แต่ เจ็ดสิบ แปดสิบ น่ะอย่างที่บอกมันเรื่อง performance อะไรเนี่ย มันเทียบกันกับ ห้าสิบ หกสิบ เนี่ย มันจะพัฒนาขึ้นมาเยอะมาก มันจะแตกต่างกันเยอะมากขึ้น พอ แปดสิบ ไป เก้าสิบ เนี่ยมันคนละเรื่องเลย โอ้โห มันแตกต่างกันเยอะมาก แต่ เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ยมันยังมีเสน่ห์ของความดิบ นี่คือยุคสุดท้ายที่เรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับการขับ กับเครื่องยนต์กับอะไรทั้งหลาย ไม่จำเป็นต้องมาเสียบปลั๊กเพื่อที่จะหาว่าอะไรพังหรืออะไรเสีย เกิดอะไรขึ้นก็รู้ทันที ซ่อมได้หรือซ่อมไม่ได้รู้ตรงนั้นเลยทันที รถรุ่นนี้มันจะได้ความดิบ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะเห็นพวกฝรั่งเนี่ยเขา ไปแข่ง weekend ซ่อมเองทำอะไรได้เองหมดเลย ไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์มานั่งกดอะไรอย่างนี้อ่านะนั่นนี่คือนี่คือเสน่ห์ของรถรุ่นนี้ ซึ่งหลังจากนี้ไปหมดแล้ว
ก็หัวใจพี่อะเหรอ กับรถเรื่องเรื่องรถคลาสสิกเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันอยู่ในสายเลือดแล้วเราอินกับเขามาตั้งแต่เราสมัยเราหนุ่มๆมีความรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยโตขึ้นมาพร้อมกับรถพวกนี้แต่ทุกครั้งที่เอารถพวกนี้ออกไปขับเนี่ย มันจะบอกเอ่อความรู้สึกตัวเองเนี่ยมันจะบอกได้เลยว่า ทุกครั้งที่ไปขับรถจะมีความสุข นะ happy บางครั้งเครียดๆมาขับรถเล่นไปซัดรถเล่นสักนิดหน่อยกลับมาพวกสิ่งพวกนั้นก็หายไปละนะครับสิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้ผมติดยึดติดอยู่กับมันแล้วก็ยังสืบทอดต่อไปก็ตั้งใจไว้ว่า ถ้าเรายังไหวขับไหวอะไรไปเราก็จะต้องทำตัวอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมจนกว่าจนถึงจุดที่ว่า ใช่ไหมเราพอแล้วเราเวลาเราก็จะ enjoy ให้ความรู้น้องๆไปอะไรไปแต่บางพวกที่ผมคบน้อยที่สุดก็คือ พวกที่เล่นรถ แล้วก็คุยกันแต่ราคารถอ่ะ นะไม่ได้คุยกันถึงไอ้เรื่องความ enjoy รถหรือสมรรถนะรถคุยกันแต่ว่ารุ่นนี้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงยังไงเนี่ยเพราะการเล่นรถนะครับแต่ละคนเนี่ยนะมาจาก background พื้นฐานไม่เหมือนกัน
สำหรับผมเนี่ยรถคลาสสิก เป็นสุนทรีในชีวิตอย่างหนึ่งของชีวิตผม แล้วก็บังเอิญเป็นสิ่งที่ผมรักผมชอบอยู่แล้วมาตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นผมมีโอกาสที่จะ เก็บรักษาไอ้สิ่งนี้ไว้ในชีวิตมันก็จะมีความหมาย นะครับเพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆก็คงเป็นสุนทรีของชีวิตนะครับ แล้วทุกครั้งที่ลงมาเดินดูรถเฉยๆเนี่ยหรือว่าได้ขับ เราจะผมจะรู้สึก มีความสุข นะครับบางทีแค่ลงมาเดินดูเนี่ยเราก็โอ้ยสวยจังซึ่ง ผมไม่เกิดความรู้สึกนี้กับรถรุ่นใหม่ๆ
ก็คือเล่นรถมา ปีนี้ก็ ปีที่สามสิบอายุใกล้หกสิบแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Volkswagen อย่างเดียวมีทุกรุ่นก็เป็นอย่างละรุ่นอย่างเตาอย่างตู้หน้าวีตู้แตงโม รถจี๊ปคามันเกียร์อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณอย่างนี้ครับรถ classic เนี่ยมันก็คือเป็นอะไรที่เรามันชอบของเก่าอ่ะมองรถใหม่อ่ะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่คือพอมองแบบของที่มันแบบเป็นยุคในยุค sixty เนี่ยเราจะรู้สึกว่า มันมีความสวยงาม มีเสน่ห์มีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสะสมเรื่อยมา
แรงบันดาลใจในเรื่องรถเนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยคือมาจากคุณพ่อผมเลยเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยคุณพ่อเขาก็แบบชอบซื้อรถมาแต่งขยับมาเรื่อยๆรถแพงขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกแบบเออผูกพันรู้สึกรักรถโดยเฉพาะรถยุค เก้าสิบ เนี่ยซึ่งมันรถดีไซน์ที่เราเติบโตมาด้วยตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เด็กๆผมก็อยู่ในช่วงนี้แหละ แต่ก็ไม่เก่าขนาดนี้ คือ เจ็ดสิบ เนี่ยยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ยังเด็กมาก แต่พอ แปดสิบ ปุ๊บเนี่ย เราจะเริ่มเจอกับรถหลายๆคันที่เราเคยเห็นเคยใช้ พอมาจนถึงยุคอยู่โรงเรียน เราก็จะรู้ว่า เอ๊ะ อันเนี้ยเราติดโปสเตอร์ไว้ที่ห้องเลยว่าเราจะต้องมีคันนี้ให้ได้อะไรเงี้ย
ถ้าเอาเรื่องราวเลยคือคันนี้ รถป้ายแดงขับใช้ตั้งแต่ตอนม สี่ เพราะว่าต้องขับไปเรียนรอดอไกล และให้ใช้วันหนึ่งต่อจากนั้นมาพอมหาลัยอะไรก็ใช้คันนี้คู่กายมาตลอด ก็เลย รักหมดใจเลย
ชื่อผมเนี่ยอยู่ในบ้านบางกอกเนี่ยเรียกว่า Osbil O S B I L ย่อมาจาก O Slow but I Love ถึงแม้มันจะเก่าถึงแม้มันจะช้าแต่ผมรักมันมาก